ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสไลม์ค่ะนี่คือน้องนะคะ
นี่น้อง
คือไม่ใช่น้องแท้นะคะ เป็นน้องแค่เพื่อนบ้านนะ อันนี้ไม่ใช่สไลม์ดีแล้ว โอ้ย โอเค มันจะเห็นสาย power bank นิดหน่อยโอเคนะคะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์อันนี้ไม่ใช่สไลม์มันเป็นแบบสไลม์ตะข่ายนะ แต่มันไม่ใช่สไลม์ที่เราจะมารีวิว อ่ะแก้มถือ น้องชื่อแก้มนะคะ เดี๋ยวเราจะหาสไลม์อยู่สไลม์ของเราหายไปแล้ว
แล้วตอนเนี้ย
นี่นะก็จะมี2สูตรนะคะ เรารีวิวกับน้อง สูตรนี้หอมมากนะคะ สูตรนี้ อันนี้เราทำเอง อันนี้เราซื้อมา
กิลิ้นจี่
นี่คือไม่ใช่กระปุกนี้นะ เราซื้อมาเป็นกระปุกใสแบบนี้ เต็มกระปุกนะ แต่ว่าเราก็เล่นไปบ้างแล้ว แล้วแบบมันก็แข็งแล้วเราก็ไปผสมสี เราก็เลยแบบน้องแย่งซีนนิดหน่อยนะคะ ก็โอเค อันนี้เราจะไม่แจกสูตร ส่วนนี้เราจะแจกสูตร นี่นะ
แจกแน่นะ
แจกสูตรค่ะ กิจกรรมมาอีกแล้วนะคะสำหรับ Channel pinpuk pinpuk นะคะ นี่นะคะให้น้องเล่นให้ดูมันจะแบบ มีน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำแบบได้ดีก็ จะทำได้ดีมากนะคะ สูตรนี้ โอ้สูตรนี้หอมมากนะคะ เดี๋ยวน้องอย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น จะมาแจกสูตรนี้นะคะ กติกามีอยู่ว่า กดไลค์ กด Subscribe Channel pinpuk pinpuk และ Channel Moji M&E เพราะเราคือ Channel เรามี2 Channel นะคะ มี2 Channel Channel นี้ไว้สำหรับพวกแบบ ได้รีวิวได้ตลอดกาลเอ้าเรามี3 Channel มี Channel Moji M&E วราพรธรารักษ์แล้วก็มี Channel pinpuk pinpuk นะคะ เราไม่ได้ชื่อปิ่นปักนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น ชื่อของ Channel พี่เราเราก็เลยแบบมาเอามาถ่ายแต่มันเป็นโทรศัพท์เรา เป็นอีเมลของพี่เรานะคะ ก็เลยเป็น Channel pinpuk pinpuk ละกันนะคะ นี่ให้น้องเล่นให้ดู โอเค เราจะบอกว่า กด Subscribe กด Subscribe Channel ปิ่นปาก กด Subscribe Channel Moji M&E นะคะ แล้วเราก็มาเม้นชื่ออายุ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้ แต่ต้องไปกดไลค์ Channel Moji M&E ด้วยนะคะ ก็ สมาชิก 8 คนแล้วนะคะ โอเค ส่วน Channel นี้ก็สมาชิก 2 คนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราก็มาติดตามด้วย นะคะ ก็ เล่นดีมากๆนะคะ สูตรนี้ นี่นะคะ
และสูตรนี้ใช้บอแรกซ์หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ค่ะอันนี้ไม่ได้ใช้บอแหลกนะไม่มีแป้งศรีจันทร์นะคะไม่มีสารอันตรายแต่เราใส่แป้งลงไปแต่ไม่บอกนะคะ เราต้องมีรางวัลเดียวนะ เราก็จะมาให้น้องแก้มจับเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมหรอกที่จริงเราจะเอามาให้พ่อจับแต่ว่าให้น้องแก้มจับฉลากแทนดีกว่า นะคะส่วนอันนี้ไม่ข้างในก่อนที่น้องแก้มเปิดมันไม่มีอะไร นี่นะคะ กติกาข้อที่ 1 กด Subscribe Channel pinpuk pinpuk หรือ Channel นี้กด Subscribe Channel นี้กับ Channel Moji M&E ข้อที่ 2 เมนชื่อ ข้อที่ 3 กดไลค์คลิปนี้ข้อที่ 4 เมนอายุข้อที่ 5 เมน ID Line แค่นี้นะคะถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวเราจะบอกให้ใต้คลิปนะและถ้าเราไม่ได้แอด ID Line ไป คือคุณได้แต่ว่าเราไม่ได้แอดไปนี่ก็แอดไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวเราจะบอก ID Line คลิปหน้านะจ๊ะ ก็เราจะบอก ID Line คลิปหน้านะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบู่เภสัชไวท์เทนนิ่งโซป